ตั้งแต่เช้ามาก็โดนเรียกแม่หมอมา <laughs> มาโดยตลอดก็เสียใจเอาพูดตรงๆเพราะเราก็ด้วยความเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากให้ประเทศไทยได้มงสามนะคะแต่เพียงแต่ว่าน้องก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ ดีมากด้วยแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีข้อติเลยค้านคือค้านเราก็อยากให้น้องได้เอาพูดตรงๆแต่อย่าลืมว่านิคารากัวคงมีข้อดีอะไรแหละไม่งั้นดิฉันก็คงไม่เก่งเขาเข้าไปอย่างนั้นหรอกเมื่อน้องได้ตำแหน่งมาแล้วนี่คือสายสะพายเลยนะหนึ่งในสามของ Miss Universe นะคะ วันที่น้องกลับมา ไปต้อนรับกันเยอะๆค่ะ
แม่หมอปนัดดายังไงคะ
แม่หมอปนัดดา ก็ที่พูดไว้นะคะว่าแอนโทเนียเนี่ยจะเข้ารอบลึกที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาและ ไทยแลนเดียจะจับมือกับนิคารากัวค่ะแล้วก็เป๊ะทุกอย่างเลยอืมดังนั้นเราก็เลยแบบรู้สึกตั้งแต่เช้ามาก็โดนเรียกแม่หมอมา <laughs> มาโดยตลอดค่ะ
เออรู้สึกไงครับคำว่าแม่หมอปนัดดาคะ
ค่ะ ก็อาจจะแค่แม่นเรื่องนางงามค่ะแต่ไม่แม่นเรื่องหวยเลยค่ะ
ไม่ต้องขอเนาะ
โอ้ไม่ต้องขอเรื่องเลขนะคะมีคนจะมาขอเรื่องเลขผมไม่ต้องขอค่ะซื้ออะไรไม่เคยถูกค่ะถ้าดิฉันซื้อเลขนี้คุณซื้อเลขอื่นได้เลยค่ะอืม
ไม่รู้สึกไงคะแบบว่าไทยแลนด์เป็นรอง
เออก็เสียใจเอาพูดตรงๆเพราะเราก็ด้วยความเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากให้ประเทศไทยได้มงสามนะคะแต่เพียงแต่ว่าน้องก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ ดีมากด้วยแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีข้อติเลยเพียงแต่ว่า คนคือคือผลการประกวดมันออกมาแล้วอ่ะอยากจะพูดอะไรก็พูดได้อย่างเช่นอุ้ยน้องอาจจะต้องเติมคำตอบสักนิดนึงไหมตอน final ให้มันดูว้าวกว่านี้ไหมให้มีเสียงเชียร์หรืออะไรไหมมันพูดกันได้หมดทุกอย่างค่ะเพียงแต่ว่าณวันนี้เมื่อน้องได้ตำแหน่งมาแล้วนี่คือสายสะพายเลยนะหนึ่งในสามของ Miss Universe นะคะ วันที่น้องกลับมา ไปต้อนรับกันเยอะๆแล้วก็ส่งแรงใจส่งแรงเชียร์แล้วก็ให้น้องได้งานได้เงินเยอะๆนะคะงานพรีเซนเตอร์ฉ่ำๆกลับมาเมืองไทยให้ฉ่ำเลยค่ะให้คนต้อนรับน้องเยอะๆค่ะ
อะไรคนบอกว่าผลค้านสายตาค่ะ
เออค้านคือค้านเราก็อยากให้น้องได้เอาพูดตรงๆแต่อย่าลืมว่านิคารากัวคงมีข้อดีอะไรแหละไม่งั้นดิฉันก็คงไม่เก่งเขาเข้าไปอย่างนั้นหรอกแล้วก็ หนึ่งถ้ามองในแง่ธุรกิจก็อาจจะเป็นไปได้เพราะปีหน้าก็ประกวดที่เม็กซิโกนึกภาพออกใช่ไหมคะคือการขายของมันก็จะขายง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดเอ่อเป็นแอนโทเนียก็ไม่ยากที่จะขายของเอาพูดชัดๆกันตรงนี้เลยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะถ้าเกิดตัดกันที่คำตอบ final ของรอบสามคนสุดท้าย แอนโทเนียอาจจะตอบสั้นคือน้องอาจจะ safe อะตอบแบบ safe อะอาจจะตอบสั้นไปนิดนึงแต่ แต่ทางนั้นอะเขาเรียกเสียงเชียร์เขาใช้เป็นภาษาสเปนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกระแสดังนั้นด้วยด้วยเสี้ยววินาทีของการกดตดเขาเรียกกดให้คะแนนตรงนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่านิคารากัวอาจจะได้ไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอืม
แต่ของเราก็ตอบดีแล้วเนาะ
แต่ของเราตอบดีมากแล้วค่ะของเราคือ ถ้าณวินาทีในเสี้ยววินาทีที่ถามคำถามมาปุ๊บแล้วถามว่าเอ้ยถ้าเป็นคุณบุ๋มคุณบุ๋มจะเลือกใครในการเป็นผู้หญิงที่ฉันอาจจะตอบชมพู่ก่อนบ่ายก็ได้ <laughs> เรานึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเรื่องแบบนี้ต้องมีความรู้รอบตัวเยอะพอสมควรค่ะแล้วก็มีคำตอบที่เตรียมไว้ในใจพอสมควรแล้วน้องแอนโทเนียทำได้ดีมากๆแล้วค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายฝากกำลังใจน้องหน่อยครับ
อยากจะส่งกำลังใจและอยากจะขอบคุณขอบคุณขอบคุณเป็นล้านครั้งที่คุณทำให้พวกเราได้ได้ส่งเสียงเชียร์ได้สนุกกับการประกวดนางงามและทำให้วงการนางงามกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งขอบคุณน้องแอนโทเนียค่ะ
ชวนมานั่งคุยในตกมาเลยไหมคะ
โอ้ยอยากชวนมาคราวที่แล้ว ตัวจริงแอนโทเนียนะ เป็นเด็กน่ารักมากนิสัยดีมากเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก คุณจะรักเธอพูดแค่นี้เลย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ